รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ตลอดการเดินทางหลายปีที่ผ่านมาของรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้มีโอกาสเดินทางไปช่วยเหลือผู้คนมากมาย จากวันนั้นถึงวันนี้การส่งกำลังใจผ่านรายการและการให้ของคุณผู้ชมทำให้ประกายแสงเล็กๆของความหวังกลายเป็นแสงสว่าง สร้างจุดเปลี่ยนให้กับใครหลายคน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับ รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เราก็เข้าไปช่วยเหลือครอบครัวแต่ละครอบครัวที่ลำบาก แล้วก็ยังมีบุคคลที่เป็นบุคคลที่ทุพพลภาพอยู่ในบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะย้ำเสมอว่าเราจะให้โอกาสครอบครัวที่จะลุกขึ้นมาเพื่อประกอบอาชีพ เพื่อช่วยเหลือครอบครัวของตัวเอง อย่างวันนี้จำได้ไหมมีเคสหนึ่งที่อุทัยธานีเนี่ย
อ้าวนี่คุณบินไม่รู้นะครับ วันนี้แหละเราจะมาเยี่ยมเขาจะมาดูเขาว่าสิ่งที่เรามาช่วยเขาในปีที่แล้วเนี่ย
อย่าบอกนะเคสเดียวกัน
เคสเดียวกันครับแม่กับลูกนะครับที่เป็นน้องดาวน์ซินโดรมนะครับน้องพัชชา
นะ อ่า ใช่ครับผม
นะครับอยากจะมาดูเขาว่าเขามีการพัฒนาขึ้นระดับไหนนะครับแล้วการที่เขาลำบากเมื่อปีที่แล้วเราเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไร
ผมเชื่อว่าเราจะได้กำลังใจจากครอบครัวนี้มากมายไปครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมน้องพัชชากันไป
ไปเลยครับ
เรื่องราวของคุณณัฐธิดากับลูกสาวถูกพูดถึงอย่างมากในตัวเมืองอุทัยธานี ภาพของคุณแม่ที่ตระเวนขายขนมเบื้องพร้อมกับเลี้ยงดูลูกสาวที่เป็นดาวน์ซินโดรม เธอเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงดูลูกสาวด้วยตัวคนเดียวในบ้านเช่าหลังเล็กๆ ทุกวันต้องไปส่งลูกเรียนที่โรงเรียนสอนเด็กพิเศษและกลับมายื่นขายขนมเบื้องทั้งวัน
ขายตั้งแต่ 10 โมงจนถึงบ่าย 2แล้วช่วงตอนเย็นก็จะไปรับน้องที่โรงเรียน ก็จะเป็นแบบนี้ทุกวันรับน้องเสร็จไปขายต่อ ตอนเย็นอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาบางทีก็4 ทุ่ม 5 ทุ่มน้องก็จะเล่นอยู่ตามใกล้ๆกับเราถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย เหนื่อยมาก ถ้าเราไม่มีเราไม่หา เราก็ไม่มีกิน น้องเพิ่งแค่7 ขวบเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะพยุงเขาได้แค่ไหน ที่เรามีกำลังใจทุกวันนี้ก็คือมาจากเขา
จนกระทั่งเมื่อปีที่แล้วทางรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังได้ทราบเรื่องราวจึงเดินทางมาเพื่อช่วยเหลือเราได้เห็นถึงความลำบากของคุณแม่ที่ต้องขายขนมเบื้องพร้อมกับเลี้ยงลูกไปด้วยแต่เธอก็ทำให้เห็นถึงความรักยิ่งใหญ่ของแม่ที่สู้ไม่ถอยเพื่อลูก พิธีกรและทีมงานต่างได้เห็นถึงความน่ารักของน้องพัชชา ไม่แปลกใจว่าทำไมเธอถึงเป็นแก้วตาดวงใจเป็นกำลังใจให้คุณแม่สู้มาจนถึงทุกวันนี้ทางรายการได้มอบทุนทรัพย์ให้กับคุณณัฐธิดาเธอตั้งใจที่จะนำไปต่อยอดสร้างรายได้เพิ่มให้กับครอบครัว วันนี้ชีวิตของครอบครัวเธอจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรติดตามช่วงหน้าครับ วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังเดินทางกลับมาที่จังหวัดอุทัยธานีอีกครั้งเพื่อมาเยี่ยมครอบครัวของคุณณัฐธิดาคุณแม่สู้ชีวิตที่ขายขนมเบื้องเลี้ยงลูกสาวที่เป็นดาวน์ซินโดรม วันนี้ครอบครัวของเธอเปลี่ยนแปลงอย่างไรเราไปตามหาพร้อมๆกันครับ
ไอ้ยะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่
โอ้ยสวัสดีคร
โอ้ยตกใจเลย
ครับ
ับ เป็นยังไงบ้าง
ยังมีรายการเห็นไหม
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นค่ะ
รถดูใหม่เอ้
ทำป้ายใหม่
เอ้ย
ยพี่
ร้านใหม่
นี่มีป้ายด้วยนี
เอ้
แล้วก็มีร้าน่น้ำด้วยนะ
ย
ร้านน้ำเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเห็นไหม
น้ำเหรอ
นี่
ใช่
รถเราเองเหรอ
ใช่รถหนูเอง
โอ้โห
ต่อยอดเขาต้องเรียกว่าต่อยอด
เอาอย่างนี้เถอะลูกค้าเยอะแยะเยอะแยะมาอย่างนี้เราจะขายทันเหรอคะเนี่ย
ก็ถ้าบางงานนะเราก็แบบให้น้องให้ญาติมาช่วย
ผมว่าเดี๋ยวไปนั่งคุยตรงนู้นดีกว่าล่มๆนะให้ใครมาเฝ้าหน่อย
ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ
เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ชีวิตของคุณณัฐธิดาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นโดยเฉพาะรอยยิ้มที่อยู่บนใบหน้าของเธอกับลูกสาว เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันว่าเธอมีแนวทางการบริหารชีวิตอย่างไรตั้งแต่ครั้งนั้นที่รายการได้มาเยี่ยม
จากที่เรามาวันนั้นจนถึงวันนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ก็ช่วงนั้นที่เศรษฐกิจค่อนข้างจะแย่ลงเนาะแล้วก็หลังจากโควิดหลายอย่างค่าภาระค่าใช้จ่ายแล้วก็เศรษฐกิจตอนนั้นขายของเงียบ เราก็เลยพอดีพี่บินผ่านมาพอดีมาช่วยเหลือเราเปลี่ยนแปลงดีขึ้นเยอะมากเพราะเราก็ทำให้แบบ มีได้มาหมุนวนจุนเจือในครอบครัวแล้วก็ได้ ทำมีร้านใหม่เพิ่มขึ้น
นั่งเฉยๆลูก
เราได้ขายน้ำเพิ่มขึ้น
แล้วมันไม่เหนื่อยเหรอเราขายขนมเบื้องอยู่แล้วเราต้องมาเปิดร้านขายน้ำอีก
ขนมเบื้องบางอย่างเราขายได้ บางงานเราขายไม่ได้ อย่างบางงานเราขายงานบอลเขาจะไม่มากิน
ขนม
อะไรขนม
ขนมหวาน
ให้กินน้ำได้น้ำเนิ้มได้
อย่างงานคอนเสิร์ตเนี่ยเขาก็ต้องกินน้ำ
แล้วปัจจุบันนี้ขายของได้เงินมาเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับตอนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นมูลค่าเพิ่มขึ้นเยอะไหมครับ
ได้โอกาสเยอะ โอกาสมันถึงถ้าเราเพิ่มสินค้าทำให้โอกาสที่
ให้มันมีตัวเรื่อง
มีตัวเลือกเพิ่มขึ้น
ตัว เยอะขึ้น
แล้วเรื่องเงินน่ะเป็นยังไงบ้างเราวางแผนเรื่องเงินยังไง
การเงินน่ะเหรอเราก็หมุนไปจ่ายไปมีเก็บบ้างค่าใช้จ่าย
เก็บไว้เพื่อให้น้อง
หนึ่งอะไรที่เราซื้อได้เราซื้ออันไหนที่เรา ยังไงเขาเรียกว่าเราลงทุนขายของคำว่าลงทุนขายของมันมีได้งอกอยู่แล้ว ได้งอกแต่ถ้าเราเอาเงินไปทำตรงอื่นหรือว่าไปซื้ออย่างอื่นมันไม่งอก
โดยที่ไม่มีเงินทุนเก็บเอาไว้มันไม่ต่อยอด
มันไม่ต่อยอด แต่รถนี่คือผ่อนเรายังตอนนั้นถ้าเราซื้อสดปุ้มเราจะไม่มีเงินลงทุน
คิดว่า
เงินทุนเงินทุน
ต่อ
อันนี้ผ่อนเอา
อันนี้ผ่อนแต่เรา
คือขายทุกวันทุกวันก็เอาเงินตรงนี้เก็บ
เพราะความ
ใช่
เอาไว้เพื่อผ่อน
จำเป็นใช่ไหมด้วยความจำเป็น
ใช่ใช่ใช่เราผ่อนรถแค่ 2,000
นี่คือเป็นตัวอย่างของเขาเรียกว่าครอบครัวที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็ลูกก็มีปัญหาแบบนี้ สามารถดูแลทั้งลูกแล้วก็สามารถที่จะค้าขายหารายได้เข้าสู่ตัวเอง
ในความทุกข์มันก็ยังมีความโชคดีที่ทางรายการนี้สนับสนุนมาทำให้เราแบบมีชีวิตเปลี่ยนอะเปลี่ยนเลยจะว่าเปลี่ยนก็เปลี่ยนแต่มันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเราด้วย ลำบากแค่ไหนเราก็ต้องสู้ด้วยตัวเองก่อน ได้เงินมาเราก็บริหารการเงินให้ดีขึ้นเพียงอย่างเดียวขออย่าให้เป็นหนี้ใคร เราก็ใช้ชีวิตของเราไปเก็บเงินเก็บออมไป
อ่า
มนุมานะของเราไป
อืม
ทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองได้ค่ะ
อย่าให้มีหนี้เนี่ยเป็นดีที่สุด
มียังไงกินอย่างนั้นมีน้อยกินน้อยมีมากก็พยายามเก็บไว้บ้าง
อืม ครับแล้ว1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับกับความรู้สึกการที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
น้องก็โตขึ้นทุกวันเนาะ
อืม
เราก็ถามว่าพัฒนาการเขาดีขึ้นไหมเขาก็ดีขึ้นแต่เขาก็อาจจะมี เป็นดื้อบ้างเป็นบางเวลาแต่ก็
อืม
การที่เรามีลูกอย่างเงี้ยเราต้องใส่ใจเขาเราก็ต้องมองเขาให้ออกด้วยและอย่าง
อ่า
เดี๋ยวเขาก็ ดีขึ้นเรื่อยๆใช่
ดีขึ้นเรื่อยๆคือไม่เป็นภาระไม่เหนื่อยแม่ไม่เหนื่อย
เหนื่อยไปบางช่วงพี่แต่ถามว่าการเลี้ยงลูกเหนื่อยอ่ะไม่เหนื่อยนะก็มีความสุขที่เขาเห็นเขาโตขึ้นทุกวัน
มันคือพลังไหม
ใช่ก็คือหัวใจเราก็คืออยู่ที่เขานี่แหละ
คุณผู้ชมครับผมเชื่อว่ามีอีกหลายครอบครัวนะครับที่จะเป็นอย่างครอบครัวของคุณณัฐธิดานะครับ ผมอยากให้ดูเป็นตัวอย่างว่าคุณณัฐธิดาเนี่ยนะครับเขาบริหารเรื่องเงินบริหารเรื่องเวลาทุกนาทีแบบเขาใช้แบบ คุ้มค่าที่สุด
ครับเห็นแล้วชื่นใจนะครับชื่นใจแล้วผมยกเลยนะครับยกให้คุณแม่นัทคนนี้นะครับเป็น สุดยอดคุณแม่ที่ไม่แพ้แม่คนไหนๆเลยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับทุกแรงใจนะครับที่มอบผ่านรายการมาด้วยกันนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เวลาหมดลงแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่
ับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีก่อนเร็วสวัสดีมากินหน่อยเดี๋ยว
ะ สวัสดี ไม่หากิน
โอ
ไม่กิน
้ ยตายายจังเลย ตลอดการเดินทางที่ผ่านมาของรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเราได้จุดประกายแสงแห่งความหวังร่วมกับคุณผู้ชมส่องนำทางให้หลากหลายชีวิตให้ได้พบกับจุดเปลี่ยนซึ่งการเดินทางของเราจะไม่หยุดเพียงเท่านี้หวังว่าคุณผู้ชมก็เช่นกันจะช่วยกันส่งต่อแสงสว่างแห่งความหวังต่อไปเพื่อสร้างคุณค่าของการให้ ให้เกิดขึ้นในสังคมอย่างยั่งยืนต่อไปวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.